ฮะ อ้าวเธอถือทีละองค์กัน
เป็นบ้านนี่จานละห้าสิบบาทก็คือจานละร้อยกันนี่ก็คือมันอันนี้ คือคือแบบ
อันนี้ก็ร้อยให้กัน
เนี่ย อันนี้ห้าสิบห้าสิบห้าสิบบาทห้าสิบ
เอาอันละร้อยนี่ก็ได้
ฮะ
เอาจานละร้อยนะไปให้แม่
เมื่อเราว่าทำอะไรเราบ่เอา
เอา
คู่ละร้อยแปดสิบเลยครับ
อันที่เราลดให้แล้ว เอาบ่ล่ะ
แค่ถามเขาก็มาคุยกับถามเราว่าถามมันไม่
อืม ฮะ
ก็ข้างหน้าทำอะไรก็ต่อเขาเขาได้ก็ค่อยๆ
นี่ไงเขาเรียกลูกอะไรนะ
เงี้ยว
เออเดี๋ยวขอพาเพื่อนๆชมบักแงวก่อน <laughs> อ๋ออันนี้บักแงวเธอไม่เอา เอาซื้อซื้อซื้อไปถุงนึง
ฮะ
ซื้อไปถุงนึง ไปพาเพื่อนๆพาเพื่อนๆชม
อันไหน
สีมัดลอยเลย
ซื้อไปจะได้ขึ้นนะ
มีหลายคน
อืม
<laughs> แม่ค้าคนสวยใจดีบอกว่าสี่วันลอยเลย
เก็บร้านแล้ว
มันไม่หวานจืด
ฮะ
จ้ามือเลย
มันมันมีแหละ มันต้นเดียวกันเลยพี่ มันสิมีหน่วยหวานหน่วยจืดหน่วยสด
อืม
อันนี้สองมือ
เอาเอาเอานั่งกินไปเผื่อโดนน้ำเปรี้ยวจะได้ตาแจ้ง
อันนี้มันของหลายมือแล้วลองว่า
อืมเอา
อันนี้มันตัวลนหรือเศร้า
อืมแล้วเอา
ไปเบิดเขาเอา
แต่มันจืด
อืมใช้เรากินนั่งขับรถไป
จักบาทนะ
สามสิบ
ไม่พ่วง
เขาพ่วงพ่วงละสาม ใส่สามพ่วงลอยแล้วนี่
เอาสิเป็นยังหลายสิ เธอจะเอาแบบไหน
อันพวงเลย
พ่วงละจักบาท
สาม
สามสิบบ่ได้บอก
เอา พ่วงเลย
<laughs> คนสวยต่อคนสวย
เอาเอา
<laughs> แม่ค้าก็ใจดีได้ป่ะทีนี้ แม่ค้าก็ได้อย่างเดียวเนาะแม่ค้าก็ ขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆใน YouTube ทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณครับ
โอ้ยนี่
<laughs> มีมีรังผึ้งด้วยนะครับ มีรังผึ้งด้วย <laughs> ไปเราไปต่อ
อันเนี้ย เงาะนี้เราก็ยังไม่ได้กินเลย <coughs> สวัสดีค่ะ เห็ดเห็ดเห็ด ถามแม่แล้วแม่บอกว่ายังไม่เอา เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนถ้ามัน อันเข้าได้เราก็ค่อยว่ากัน ดูนู่นก่อน
สองจานร้อยแปดสิบ
โอ้ยแพงจัง
ชัดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยได้ลงค่อยได้ลง
เอาเดี๋ยวจะลงอีกใช่ไหม
ไม่ต้องอันนี้ก็ได้แอบแล้วก็ถามเขาเอา
ชั่นไม้นี่มันชั่นไม้ของเราไม่ใช่
ไหน
อันที่ยกมา
จานไม้เอามาจากไหน มันอยู่กับบ้านนะนะอยู่บ้านนานแล้วนี่
พี่ว่า ใช่เหรอ
เออมันอยู่นี่นานแล้ว
พี่ว่าเอามาตั้งแต่ตอนที่เรามานอนกันในบ้าน
ไม่มีไม่มีไม่ได้เอามาจากนู่นหรอกของมันอยู่นี่ แค่เปิดกระจกถามก่อนพี่ จานเท่าไหร่คะ
หันกล้องไปที่ละ
รับจ้าบาท จานละหกสิบค่ะ ดอกตุ้มแปดสิบ
อันใดหกสิบ
ดอกบานค่ะ
โอ้
ดอกบานหกสิบ
ก็ใส่ได้หลายอยู่ค่ะ สั่งกิโลก็ได้
ขายโลละจักบาทกันขาย
โลละหกร้อยค่ะ
โอ้โลละหกร้อย